เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูการหยอดข้าวโพดนะคะ โดยใช้เครื่องหยอดนะคะ
ยี่ห้อบ่อไทย
เป็นรถไถ่เดินตาม
ยี่ห้อบ่อไทย โฆษณาให้เขาด้วย
เป็นของบ่อไทยนะคะ ก็จะเป็นมีสามช่องนะคะ ช่องใส่ข้าวโพด ใส่ปุ๋ย อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องใส่ข้าวโพดนะคะ ซึ่งเป็นรถไถ่เดินตาม อันนี้ก็เดี๋ยวทำการเติมปุ๋ยเพิ่มนะคะ
นี่ปุ๋ยรองพื้น
ที่เห็นนี่ไม่ใช่คนงานแต่เป็น CEO มาทำการควบคุมการผลิตด้วยตัวเอง อันนี้ทำบนพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะหยอดข้าวโพด แต่ตรงนั้นจะเป็นมันสำปะหลังนะคะ
แล้วก็ตรงนู้นเป็นป่าอ้อยนะครับ
อันนี้จะหยอดข้าวโพด คือการทำเกษตรอย่าทำเชิงเดี่ยวนะคะ ให้ทำหลายๆตัว ก็จะมี
อ้อยด้วย
ข้าวโพดบริเวณนี้นะคะ ที่เห็นเป็นดินสีดำๆ ตรงนั้นก็จะเป็นมันสำปะหลัง ฝั่งนี้ก็จะทำเป็นอ้อยนะคะ ถ้าทำเชิงเดี่ยว ถ้าพืชตัวไหนราคาตกต่ำก็ได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะราคา แต่เกิดเราทำผสมผสาน ตัวนั้นราคาขึ้นก็จะช่วยดึงส่วนที่ราคาลงให้มันถัวเฉลี่ยให้เรามีรายได้ตลอด โดยการปลูกแบบผสมผสานข้าวโพดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 120 วันนะคะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ส่วนมันก็ประมาณ 8 เดือนขึ้นไป ส่วนอ้อยก็จะประมาณ 1 ปีนะคะ โดยอ้อยนี่จะปลูกได้ปีละ 1 ครั้ง ลงทุนครั้งหนึ่งอยู่ได้ 4 ตอนะคะ
นั่น
อันนี้เติมปุ๋ยนะคะ ช่องเติมปุ๋ย
จะหา
เดี๋ยวเราจะทำการเติมเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะคะ
ไอ้น่าใส่หน่อยหนึ่งก็ได้นะน้ำอ่ะ
ทางเราใช้
น้ำใกล้จะหมดแล้ว
ไร่เราใช้แปซิฟิกตองเก้าซุปเปอร์
แข็งมีก้อนนึงก้อนหน่อย
ผลผลิตสูง
เออใส่เถอะ
หักง่ายเมล็ดติด
เดี๋ยวมันไม่เย็น
สุดถึงปลายฝัก
ตักได้อยู่
เก็บแห้งได้ เดี๋ยวเราทำการหยอดนะคะ หยอดลงในช่องของเครื่องหยอดนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก็เทลงไป ในช่อง เขาจะเคลือบยามานะคะ เป็นสีชมพู นี่ใส่อีกช่องหนึ่งนะคะ ใส่ให้เต็มไหมเต็มได้ไหมหรือไม่ได้
ได้
เต็มได้แต่นี้เดี๋ยวเราจะหยอดแค
แต่มันเหลือหน่อยเดียวไง่
นิดเดียวก็เลยใส่ไม่เยอะนะคะ
ต้องเอา
อันนี้เราเห็นก็จะเป็นช่องนะคะ
รถยาวนี่นะ
ให้ข้าวโพดไหลลงไปทีละ
ต้องใส่
เม็ดละเม็ดนะคะ นี่ตรงนี้
นี่รถสั้นเกิน
ทีละเม็ด
แล้วพันข้าวโพดพอ นี่5 โล
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กลไกของเขานะคะ อันนี้ของบ่อไทยนะคะ มารีวิวให้เขาไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะคะ อันนี้คือใช้จริง แต่ถ้าเกิดเจ้าของเห็นก็ สามารถจ้างรีวิวได้ค่ะ
นี่ที่กบไอ้นั่นที่นั่นเป็นจานนะ
นี่
ไม่ใช่หัวไทยเป็นจาน
อันนี้ก็จะเป็นตัวเจาะดิน ส่วนนี้ก็จะเป็น
อยู่ริมนู้นอ่ะกบ
ที่ข้าวโพดเม็ดข้าวโพดลงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อปุ๋ย พอข้าวโพดลงปุ๊บ ข้าวโพดเม็ดข้าวโพดลง ปุ๋ยก็ หล่นตามนะคะ อันนี้ก็เป็นตัว
ทั้งหมดเลยที่
กบ อันนี้จะเป็นกบดิน
ทำหมดเลย
แหวกแล้วก็กบดิน อันนี้ก็เหมือนกัน
ต่อที่มีแต่อ้อยเหรอเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยเม็ดข้าวโพด อันนี้ก็เป็นตัวปล่อยปุ๋ย
แปลงเนี้ยมัน
ส่วนตรงนี้ไว้ทำอะไร
ไหน ล้อจักรไง
อันนี้เป็นล้อจักรมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย
ให้มันตรงให้มันหมุนเฟืองนู่นไง
ทำหน้าที่หมุนเฟืองให้มันตรงด้วย
นี่เห็นไหมหมุนเฟืองนู่นให้เม็ดข้าวโพดกลับไปปุ๋ยลงไง
ห มุนเฟืองให้ตัวขับเฟืองนะคะ ให้เม็ดข้าวโพดแล้วก็ปุ๋ยได้ลงมา เนี่ยจะเป็นกลไกหมุนเฟือง พอนี้หมุน ก็จะทำให้เฟืองตรงนี้หมุนเพื่อขับเอา เม็ดข้าวโพดกับปุ๋ยลงมานะคะ อันนี้เป็น ประกอบติดตั้งกับ รถไถ่เดินตามค่ะ เดี๋ยวทำการสตาร์ทเครื่องแบบปกติเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ ปุ๋ย